พักจากสมการเขียวมาเสพคาเฟอีนกันบ้างนะคะ วันนี้ใหม่ก็มาอยู่ที่ขจรคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่เล็กๆ ที่ตั้งอยู่ในซอยตรอกขจรพาณิชย์อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะทาผนังเป็นสีขาว เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ทำให้บรรยากาศภายในร้านดูอบอุ่นและก็น่ารักค่ะ ส่วนบริเวณด้านนอกเขาก็จะจัดเป็นสวนสวยเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ทีนี้มาพูดถึงเมนูกาแฟแล้วก็ขนมกันบ้างนะคะ เริ่มต้นด้วยเมนูขนมนะคะ ขนมของทางร้านนี้เขาก็จะเป็นเมนูขนมแบบโฮมเมดค่ะ อย่างเช่นเค้กแครอท เค้กกล้วยหอมนะคะ หรือจะเป็นบราวนี่แล้วก็ทอฟฟี่เค้กค่ะ ส่วนเมนูกาแฟที่ recommend ของทางร้านนะคะ ตัวนี้คืออะโฟกาโต้ค่ะ ซึ่งเขาจะเป็นกาแฟที่ผสมกับไอศครีมมะพร้าวอ่อน ซึ่งรสชาติก็คือเข้ากันมากค่ะ และนี่ก็คือเมนูขนมที่ใหม่สั่งมาลองในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเค้กแครอทนั่นเองค่ะ ตัว texture ของน้องเขานะคะ ก็จะไม่ได้ละเอียดมากค่ะ ก็จะมีความกรุบของ พักจากสมการเขียวมาเสพคาเฟอีนกันบ้างนะคะ วันนี้ใหม่ก็มาอยู่ที่ขจรคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่เล็กๆ ที่ตั้งอยู่ในซอยตรอกขจรพาณิชย์อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะทาผนังเป็นสีขาว เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ทำให้บรรยากาศภายในร้านดูอบอุ่นและก็น่ารักค่ะ ส่วนบริเวณด้านนอกเขาก็จะจัดเป็นสวนสวยเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ทีนี้มาพูดถึงเมนูกาแฟแล้วก็ขนมกันบ้างนะคะ เริ่มต้นด้วยเมนูขนมนะคะ ขนมของทางร้านนี้เขาก็จะเป็นเมนูขนมแบบโฮมเมดค่ะ อย่างเช่นเค้กแครอท เค้กกล้วยหอมนะคะ หรือจะเป็นบราวนี่แล้วก็ทอฟฟี่เค้กค่ะ ส่วนเมนูกาแฟที่ recommend ของทางร้านนะคะ ตัวนี้คืออะโฟกาโต้ค่ะ ซึ่งเขาจะเป็นกาแฟที่ผสมกับไอศครีมมะพร้าวอ่อน ซึ่งรสชาติก็คือเข้ากันมากค่ะ และนี่ก็คือเมนูขนมที่ใหม่สั่งมาลองในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเค้กแครอทนั่นเองค่ะ ตัว texture ของน้องเขานะคะ ก็จะไม่ได้ละเอียดมากค่ะ ก็จะมีความกรุบของ